สวัสดีครับครูหมีครับพันศักดิ์แสนอินตะครูสาขางานไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงครับ
สวัสดีครับครูวีรพันธ์พึ่งหวังครับครูอ้ำวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันฮะครูอ้ำ
วันนี้เราจะมาเรียนอาชีพที่ทำได้ที่บ้านครับ
ใช่แล้วครับวันนี้สโคปของงานเราที่เราจะทำกันครับเราจะครูจะสอนอยู่ประมาณสามหัวข้อหลักๆนะครับหนึ่งเป็นการตรวจเช็ครีโมทเครื่องปรับอากาศในกรณีที่เราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยครับเราก็สามารถทำได้ง่ายๆเนาะ
ครับ
อันต่อไปครับเราจะถอดแผ่นฟิลเตอร์ของเครื่องปรับอากาศเนี่ยออกมาล้างครับเนื่องจากว่า เครื่องปรับอากาศเราเนี่ยหนึ่งปีเราจะต้องล้างอย่างน้อยสองครั้งใช่ไหมครับคุณอ้ำ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราไม่ต้องรอให้มันครบอ่าหกเดือนแล้วก็ล้างทีเดียวเนาะเราสามารถล้างได้ทุกสัปดาห์หรืออ่า ทุกทุกครั้งเลยที่เรามีโอกาสว่างๆเนาะเราก็สามารถคลีนได้เลยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการตรวจสอบใบพัดลมคอยล์เย็นใช่ไหมฮะ
ครับ
เวลามันสกปรกมันอะไรเงี้ยเราสามารถเข้าไปตรวจสอบมันได้เผื่อจะใช้อุปกรณ์อะไรเล็กๆน้อยๆฉีดทำความสะอาดได้เนาะ
ครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มที่รีโมทก่อนเลยเนาะ
ครับ
รีโมทนะครับ อ่ารีโมทเครื่องปรับอากาศอย่างเนี้ย ถ้า นักเรียนมีเครื่องปรับอากาศใช้ที่บ้านนะครับมันก็จะมีหลายยี่ห้อเนาะว่าเนาะ
ครับ
คุณอ้ำช่วยผมถือนะฮะเนี่ยรีโมทแบบนี้มันจะใช้ถ่าน สาม เอ ใช่ไหมครับ สาม เอ ถ่าน
สามี
ก้อนเล็กๆแบบนี้นะฮะ
สองก้อน
อ่า สาม เอ สองก้อนนะครับก้อนเล็กๆแบบนี้ นะก้อนเล็กๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ยบางทีมันติดติดดับๆหรือเปิดไม่ติดเนาะเราจะมีวิธีการเช็คไงครับเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลย เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละครับเปิดตั้งค่ากล้องถ่ายภาพเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะฮะ อ่าเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ไปที่โหมดกล้องถ่ายภาพครับง่ายๆครับเสร็จแล้วนะครับเราเราใช้อ่าเจ้าตัวรีโมทนะฮะ เราก็ไปกดกดปุ่มปิดเปิดก็ได้ครับง่ายๆเนาะกดปุ่มปิดเปิดแล้วก็อ่าเอามา
ครับ
อ่า แล้วเราก็มาสังเกตที่กล้องโทรศัพท์ของเราว่า เจ้าตัวถ่านของเราเนี่ยมันหมดหรือยังนะครับเดี๋ยวครูอ้ำจับให้ผมหน่อยอ่า โอเคครูอ้ำจับตรงๆหน่อยฮะกล้องซูมนิดนึงนะฮะ กดเลยครับครูอ้ำพอกดไปปุ๊บเนี่ยนักเรียนสังเกตดูครับมันจะมีแสงอินฟราเรดเนี่ย แสดงที่มือถือของเราถ้าอย่างเนี้ยแสดงว่า เป็นไงฮะถ่านของเรายังใช้ได้อยู่เนาะยังปกติอยู่แต่ถ้าเมื่อครูอ้ำกดไปแล้วเมื่อมันไม่มีแสงอินฟราเรดเนี่ย
ใช่ครับ
มัน ไม่มีแสงอะไรขึ้นมาเลยเนี่ยแสดงว่าถ่านของเราเนี่ยหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หรือว่าเหลือน้อยเต็มทีแล้วเราต้องทำการเปลี่ยนถ่านใช่ไหมครับอ่านี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่เราจะตรวจสอบรีโมท โอเคนะครับอ่ะ อ่าหัวข้อที่หนึ่งเราก็เสร็จไปแล้วครับง่ายๆเป็นอาชีพที่สามารถทำได้ที่บ้าน
ทำอะไรที่บ้านครับ
เนาะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวครูจะพาไปอ่า ถอดแผ่นฟิลเตอร์กันว่าเขาถอดกันยังไงตามมาเลยฮะตามทีนี้เราก็มาดูหัวข้อที่สองนะครับวิธีการถอดแผ่นฟิลเตอร์เครื่องปรับอากาศออกมาล้างนะครับอ่ะเดี๋ยวครูอ้ำจะสาธิตการเปิดอ่า ฝาหน้าเครื่องเนาะ
ครับ
หน้าเครื่องคอยเย็นเครื่องปรับอากาศนะครับอ่ะครูอ้ำเชิญครับ
ครับก็การเปิดฝาหน้าเครื่องนะครับทำได้ง่ายๆนะครับก็คือใช้มือจับที่ฝาหน้าเครื่องนะครับแล้วมันจะมี เกลียวมันจะมีตัวล็อกอยู่ครับ ให้ปลดออกมาอย่างนี้แล้วยกฝาขึ้นในแนวตรงนะครับยกขึ้นเสร็จปุ๊บมันจะมีฟิลเตอร์อยู่ข้างใน ปกติแล้วจะมีสองแผ่นที่อยู่ในเครื่องปรับอากาศนะครับก็ทำการ กดขึ้นไป
ถอดเลยใช่ไหมครับอ่ากดขึ้นนิดนึงนะครับ
ใช่ครับถอด แล้วก็ดึงออกมาครับ
อ่า
ครับแล้วก็นำฟิลเตอร์ไปล้างทำความสะอาดนะครับ
นี่แบบนี้เราสามารถใช้แปรงขนอ่อนแล้วก็อ่า ผสมผงซักฟอกนิดหน่อยใช่ไหมครับว่าแล้วก็สามารถขัดถูเบาๆได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งแล้วก็เอามาประกอบไว้เหมือนเดิมนะครับเท่านี้แผ่นฟิลเตอร์เราก็จะสะอาด เนาะแล้วก็เราก็สามารถใช้เครื่องปรับอากาศนะที่จ่ายลมที่มันสะอาดออกมาใช่ไหมครับไม่ต้องเป็นฝุ่น
ครับ
ป้องกันแบคทีเรียได้ด้วยเนาะโอเคครับแล้ววิธีประกอบทำไมฮะประกอบทำไมครับ
ครับ ก็เมื่อ อ่าเมื่อเมื่อ แผ่นฟิลเตอร์ของเรานะครับตากแดดแห้งแล้ว
ครับ
ครับก็ทำการใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับง่ายๆก็แค่สอดแผ่นฟิลเตอร์เข้าไปตามร่องเดิมนะครับ แล้วเข้าใส่เข้าไปที่ตัวล็อก แค่นี้ครับ
อืมครับ อ่า
แล้วก็
ครับครับ
ทำการปิดฝา
ครับ
ก็คือ ใช้แรงที่มือนะครับพร้อมๆกัน กดลงมาครับ ครับเสร็จแล้วครับ
โอเค อ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับหัวข้อที่สองการ ถอดแผ่นฟิลเตอร์เครื่องปรับอากาศออกมาล้างนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆเราไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยใช่ไหมครับสามารถทำได้โดยง่ายๆเลยนะครับอันสุดท้ายนี่ครูมี ไฟฉายนะครับเตรียมมาทำไมวันนี้วันนี้ครูก็จะเอามาส่องดูว่าพัดลมคอยเย็นนะครับใบพัดลมคอยเย็นหรือว่าใบพัดลม blower ของเราเนี่ย มันสกปรกหรือยังนะครับมันสมควรที่จะล้างหรือยังเราก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับ
เอา
ทำไงครับทำไงครับเราก็ใช้
ตัวกลางก่อน
ใช้มือของเราเนี่ยนะครับ กดบานสวิงลงมานะครับเสร็จแล้วก็ใช้ไฟฉายของเรานะครับส่องดูเลยครับส่องเช็คดูนะฮะก็ปรับไฟฉายของเราให้มันพอดีนะครับแล้วก็ส่องดูข้างในนะครับเมื่อเราส่องเข้าไปเนี่ยมันจะเห็น ใบพัดลมคอยเย็นนะครับ ใบพัดลมคอยเย็นอยู่ด้านในเลยนะฮะ แล้วก็ส่องดูว่าอ่ามันสะอาดหรือยังหรือว่ามันสกปรกไปแล้วใช่ไหมครับคุณอ้ำถ้ามันสกปรกสกปรกแล้วเนี่ยเราก็ สามารถที่จะใช้เครื่องมือทำความสะอาดทำความสะอาดได้เลยเนาะตรงนี้นะครับ อ่าก็เป็นการตรวจสอบง่ายๆแบบนี้นะครับอย่างตัวเนี้ยมันยังสะอาดอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องทำการล้างใช่ไหมฮะ
ล้าง ครับ
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้อาชีพที่สามารถทำได้โดยง่ายเลยโดยที่เราไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่เป็นเครื่องมือเฉพาะของช่างเครื่องปรับอากาศเราก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับ ก็อยู่ที่บ้านช่วงนี้ ไม่จำเป็นต้องจ้างช่างหรือว่าเรียกช่างมาเนาะเราสามารถ
ครับ
แก้ไขปัญหาได้นะครับสุดท้ายนี้ว่ามีอะไรฝากนักเรียนไหมครับเชิญครับ
ครับก็สถานการณ์โควิดนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองครับระมัดระวังไปไหนก็อย่าลืมนะครับใส่แมส
ครับ
ล้างมือบ่อยๆครับ
ครับก็ โอกาสหน้าก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนเนาะอ่าก็จะมีข้อมูลดีๆที่ อาจจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถเอาไปต่อยอดหรือว่าเอาไปใช้งานได้ที่บ้านของพวกเรานะครับก็สำหรับวันนี้ก็พบปะกันเพียงแค่นี้นะครับครับ สวัสดีครับ